วันนี้มาเยี่ยมห้องป .5 ตอนเช้าวันนี้ไม่ได้มาเจอนักเรียนกลุ่มนี้ก็กำลังทำอะไรกัน เล่นการพนันหรือเปล่านี่พวกนี้นี่
นับเงินค่ะ
เอ้าเงินทำไมเยอะแยะมาจากไหนล่ะเนี่ย
ถูกลอตเตอรี่ค่ะ
โอ้ถูกลอตเตอรี่ป๊าดเงิน ประมาณ 5-6 พันนี่โอ้ยเงินเป็นฟ่อนเลย โอ้ยเป็นเจ๊แล้วนะนี่ โอ้มีแต่คนรวยๆเลยนี่ แบ่งกูหน่อยนะสัก100 200
ไม่ ค่ะ
โอ้คือบอกเป็นตาดีใจแถวะ อ้าวเห็นไหมเด็กเงินอันนี้คือเงินฝากของนักเรียนป .5 นะครับซึ่งเรายังไม่ได้นับเลยว่าตั้งแต่เปิดเทอมมากี่บาทวันนี้ก็เลยพาเด็กๆแยกเงินนะครับใบ 20ใบ100ใบ50ไว้เพื่อที่จะนับแล้วก็จะแจ้งยอดนักเรียนนะครับปีนี้เงินฝากได้แล้วประมาณ 10,000 บาทของป .5 เนาะอ้าวเห็นไหมครับเงินฝากวันนี้รวยวันนี้ซื้อลอตเตอรี่วันนี้จนวันนี้นะครับอยากรวยต้องออมเงินนะอย่าซื้อเยอะนักลอตเตอรี่อ้าว ใกล้เสร็จหรือยังนักเรียนเนี่ย
ยังค่ะ
โอ้ ยังไม่หมดนะ
พอดีมันนี่เยอะค่ะ
ใช้เวลาอีกประมาณสัก 1 ชั่วโมงถึงจะเสร็จนะโอเคครับนี่ก็คือเงินฝากของพวกเราป .5 อ้าวแค่นี้นะครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ